ค่ะ
มาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงหยุดยาว สาม วันนี้นะครับ เริ่มกันที่จังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการก็เชื่อมั่นว่ามาตรการส่งเสริมจากรัฐบาลจะช่วยการท่องเที่ยวให้คึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่นะครับ ไปดูบรรยากาศท่องเที่ยวช่วงวันหยุดกันครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โฮน้ำทะเลใสเลย
นี่ที่ท่าเรือนะครับของอุทยานแห่งชาติ ก็มีนักท่องเที่ยวมารอขึ้นเรือไปเที่ยวตามเกาะต่างๆนะครับ แน่นอนหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องแหล่งท่องเที่ยวอ่าวไร่เลทะเลแหวกเกาะปอดะและเกาะห้อง บรรยากาศคึกคักทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาว สาม วันต่อเนื่อง แล้วก็เป็นช่วงไฮซีซั่นของฝั่งอันดามัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ผู้ประกอบการบอกว่าเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อืม
ช่วงนี้คลื่นลมสงบก็จริง แต่ว่าผู้ประกอบการไม่ประมาทนะครับ มีการเตรียมพร้อมการดูแลความปลอดภัย เตรียมเสื้อชูชีพ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆไว้บนเรือด้วย คุณยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ เปิดเผยว่าข้อมูลตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางอุทยานสามารถจะเก็บค่าเข้าอุทยานได้กว่า สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท จากจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับ ขณะที่ยอดการจัดเก็บอุทยานเมื่อปีที่ผ่านมาจัดเก็บได้กว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท โดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนี่ยจะจัดเก็บได้ประมาณวันละ สองล้านหกแสนบาท คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเขาบอกว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะฮะ
โอ้ ค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ แล้วก็มีการจัดเก็บรายได้ได้เยอะด้วยนะคะ อ่า ถ้าหากว่าเป็นสายท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางทะเลแบบนี้
ครับ
ก็ลงใต้ไปเที่ยวทะเลกัน แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นสายตะตอนยอน เที่ยวแบบชิลๆ เนิบๆ แนะนำไปที่นี่คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปค่ะ
ครับ
ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะคะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนคุณเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มีกิจกรรมการพัฒนาโฮมสเตย์และโฮมลอด โฮมลอดก็คือที่พักขนาดเล็กไม่เกิน สี่ ห้องรองรับได้ไม่เกิน ยี่สิบ คน อันนี้นี่คือเป็นแนวคิดในการพัฒนาชุมชนเพื่อให้มีรายได้บางคนก็ทำเป็นรายได้เสริมนะคะ
ครับ ครับ
อ่า อันนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นพัฒนาโฮมสเตย์แล้วก็โฮมลอดบนเส้นทางการท่องเที่ยว ยี่สิบเอ็ด จุดของสายตอนยอนก็คือสายเที่ยวแบบชิลๆเนิบๆสบายๆไปเที่ยวไปเช็คอินกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวคุณภาพในเชิงนิเวศไปดูวิถีชีวิตชุมชนไปดูวิถีวัฒนธรรมของชาวบ้านเนี่ยนะไปแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นการทอผ้าแบบเนี้ย
ครับ
เพราะว่าเขาก็มีความโดดเด่นเอกลักษณ์ในเรื่องของการทอผ้านะคะ ไปเที่ยว เชิงธรรมชาติ ซึ่งการท่องเที่ยวแบบนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับสายชิลสายตอนยอนแล้วเนี่ยยังเป็นการแก้ปัญหาความยากจน พัฒนาคนในชุมชนสังคมนะคะบนพื้นฐานวัฒนธรรม คือเอาวัฒนธรรมเอกลักษณ์ที่เรามีนั่นแหละมาเป็นจุดขาย เกิดการกระจายรายได้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็สร้างเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว โดยชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเอง เกิดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน รวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โห อันนี้ถ้าหากว่าเป็นสายชิลสายตอนยอนสายเที่ยวเนิบเนิบสบายสบายขึ้นเหนือ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบดำน้ำ อาบแดด
ครับ
ดูทะเลใสๆก็ลงใต้ บ้านเราอ่ะมีเขาเรียกว่า
แหล่งท่องเที่ยวเยอะจริงๆแล้วก็หลากหลายรูปแบบ
แหล่งท่องเที่ยวเยอะ ใช่
ให้ได้เลือกกันเลยนะครับ
ค่ะ
ยังมีเวลารวมวันนี้ก็สองวันนะครับ
ค่ะ เนี่ยแหละ
อันนี้ต้องแจ้งเตือนคุณผู้ชมก่อนเผื่อใครยังไม่ได้ดูปฏิทิน
อืม
เดือนหน้าไม่มีวันหยุดพิเศษนะฮะ
ก็วันนี้ก็เดือนนี้ก็เที่ยวกันให้อิ่ม
เพราะฉะนั้นเที่ยวเดือนนี้ได้ก็
ค่ะ
ก็ต้องไปแล้วครับไม่เช่นนั้นคุณต้องรอเมษายนนะครับ
ก็ต้องไป ค่ะ เอาก็เก็บตังค์สักเดือนนึงก็ได้นะแล้วก็ค่อยไปเที่ยวเมษากัน
ครับ
คือการท่องเที่ยวของไทยอ่ะมันหลากหลายอย่างที่คุณดีบอกนะคะ
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็เลยชอบมา ใครชอบไปทะเลก็ลงใต้ ใครชอบเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นๆ การท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรม สัมผัสวิถีชาวบ้านก็ขึ้นเหนือไปอีสานแบบเนี้ย ท่านนายกก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละเป็นจุดขาย
เที่ยวได้ทั้งปีเที่ยวได้ทุกที่
เที่ยวได้ทั้งปี อยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา แต่เจ้าบ้านก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ครับ
หน่วยงานที่ให้บริการก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยวตั้งแต่ก้าวขาก้าวแรกลงมาจากเครื่องบิน
อ่า